มืดแต่ว่า
ให้แชร์
เอา
เหรอ
เลิกอ่ะเลิกละ
มันต้องมาทางนี้
วิดีโอเลย
ฮะ
วิดีโอไปเลย
ไม่ใช่ไหนหรอก อะไรเนี่ย แม่ มันไม่เคยมีเรื่องเลย
อย่าให้หล่นนะแชร์นะ
อืม
เดี๋ยวถ่ายโต๊ะลูกนี่โต๊ะนี้
เปิด
ได้เลย
ลูกนะ
เปิดไฟฟ้าแล้วสว่างหน่อยดิ
วะนั่งนี่ เปิดไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู
เออ
วะนั่งนี่อ่ะ หนูไม่เอา
นี่แหละ สว่างเลย
มองเห็นไหม
เอา
สว่างไหม
ตอนถ่ายได้แล้วได้ได้แล้วบอกป๋านี่
อ่า
แค่เปล่า
เอาเรามาสักที اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل وعلمه الحكمة. اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل وعلمه الحكمة. อืมนะ สบายไปละเว้ยสบายแล้วเว้ยอืม นี่มึงดู ปากนิดจมูกหน่อย
อืม
อืมนะนะปากนิดจมูกหน่อยกุ้ย
อืม
นะ
อืมได้ลูกหลาน
นะ
อื
โอ้ย
นะ อืม
กูไม่เคยเห็นแต่ลูกหลานเลย
ม
ลูกหลานอิสราเอล
นะ
จริงนะเฮ้ยกูไม่เคยเห็นเขาลูกหลานเหลนเลยอ่ะ
เออ อ่า
นะ จุ๊บเลยจุ๊บจุ๊บจุ๊บเลย
อ๋อเหรอ
เรามาวิ่งที่บ้านแท้ดีกว่าตุ๊บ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 เลยนะ
เออเออ
เหรอ
اللهم فقهه في الدين. اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل وعلمه. ไม่เอาแต่ไม่เอาแล้วให้มาเอาไปฮะ
ถ่ายรูปไหมวาง
อืมฮะ
ทำเป็นถ่ายรูป
ถ่ายได้ยัง
ถ่ายแล้ว
ได้นะใช่
โอ้ยดี
ถ่ายวลีเอาวลี
เอา
วลีถ่ายกัน
เอา มามา
แล้วนี่มันเป็นแต่วิดีโอให้ตัวให้แชร์นั่งก่อน
ถ่ายรูป ให้ถ่ายรูป
ให้แชร์อุ้มอีกทีนึง
เออให้ถ่ายรูป
เออ
อืม
ถ่ายวลีกัน
โอ้ย